นี่ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะ <laughs> มาดูจันด้วยกัน โอ้หลังนี้ลั่นดีจริงๆเลยท่านผู้ชม โอ้ใช้ได้เลยอ่ะเนี่ย โอ้หลังนี้ลั่นลั่นตลอดเลย อ่าเอาดูด้วยกัน รอบที่แล้วไม่ได้ รอบนี้จะเป็นยังไง ผมว่าไม่น่ารอดนะเนี่ย เนี่ยน้ำใสๆนี่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องให้ดูดีกว่าว่ามันเข้ายังไงนะผมจันเนี่ย มาดูเลย ลั่นดีนะ หลังนี้ ปลา <laughs> ปลาปลาบูเอ้ยลูกปลาบูน้อย นี่ฮะดูดิ มีตัวไหมอ้าวมีท่านผู้ชมเห็นแล้วนู่น อ้าว อะไรรอบนี้ไม่เหลือนี่เห็นไหมเอ่ย อ้าว หุ้ยใหญ่นะท่านผู้ชมหางเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ปิดหางงอเลยท่านผู้ชมอ้าวละเดี๋ยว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  เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูข้างบนก่อน โอ้เอาเรื่องเลยท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาพื้นที่ดีๆหน่อย นี่ครับผม อ้าว ดูหน่อยสิ นี่ครับวันนี้หางมาเลอะเลยท่านผู้ชมนี่ นี่ใหญ่ไหมปะโถนึกว่าใหญ่ หางมายันเอ้าใหญ่ไม่ใหญ่ก็ได้อยู่นี่ ปะโถวันนั้นผมก็เห็นเนี่ยแหละฮะตัวนี้แหละ เอ้า รอบนี้เสร็จเสร็จ เอาใส่สิ นี่ เรียบร้อยท่านผู้ชมอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย เฮ้ย ใสๆนี่นี่เรียบร้อยท่านผู้ชม นะหลังแรกก็เอาเลยเรียบร้อยนี่โอ้โห อ่า